ผมมีโครงการที่อยากจะทำก็คือแบบอยากจะตั้งหน่วยกู้ภัยแห่งชาติ
ผมเห็นว่าลูกๆผมเนี่ยอยากได้บ้านเล็กๆในสนามหญ้า ซึ่งผมก็มองไว้เดี๋ยวผมก็จะมาทำบ้านให้เขาหลังหนึ่ง
ออกกำลังกาย ตื่นให้เช้าขึ้น หรือว่าลดความอ้วน
ถามไทยอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นคือเรื่องของหนังสือเล่มที่สองของผม จริงๆอยากจะบอกว่าจริงๆอยากจะเขียนมากกว่าเล่มที่สอง เพราะตอนนี้เนี่ย plan ไว้ถึงเล่มที่สามแล้วด้วย
ของบางอย่างที่เร่งด่วนมากกว่านะครับ เข้ามาแทรกทุกทีเลย เราก็เลยไม่ได้ลงมือทำสักที
ชอบอ้างว่าเหนื่อยเอาเวลาไปนอนดีกว่า แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้าง ซึ่งเราก็รู้ตัวนะคะ แต่เราก็ happy ที่จะอ้างไปอย่างนั้น
ตัวเราเองนี่แหละครับ <laughs> ไม่ได้เป็นเพราะอะไร ผมว่ามันเป็นเรื่องของการจัดเวลาเนาะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆในชีวิต
กำลังใจอะมันไม่จำเป็นจะต้องขอจากคนอื่น สิ่งสำคัญที่สุดคือมันอยู่กับใจของตัวเราเอง
ได้รับกำลังใจมาจากคนอ่านรอบข้างที่เขา feedback เข้ามา
คนที่ช่วยเหลือเรื่องทุนทรัพย์เรื่องการระดมเงินทุนเป็นทางรัฐบาลหรือจะเป็นหน่วยงานเอกชนมาช่วยกัน
ตัวเราเองต้องเด็ดขาด เราต้องลุกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ไปหาอุปกรณ์เหล่านั้นเลยทันที
ผมว่าสำคัญอยู่แค่วิธีคิดของเรา หรือวิธีการมองหรือมุมมองของการมองสิ่งต่างๆ เราจะมองให้มันเป็นอุปสรรค หรือว่าเป็นอุปกรณ์ในชีวิตของคุณ ผมว่าคุณเท่านั้นที่เลือกได้
ทำดีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่าไปคิดว่าทำดีต้องมีใครเห็นเป็นได้ชื่ออะไรอย่าไปคิดทำด้วยความมันน่ะทำดีด้วยความมันเนี่ยมันจะดีมากเลย
สำหรับใครที่อยากจะหันมาใส่ใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ หรือว่าเรื่องราวของการแบบว่าปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ทั้งในเรื่องของทัศนคติหรือความคิดต่างๆเนี่ยสามารถนะคะเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้เลยนะคะ กับ Thai Health Community ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากจะมีเรื่องราวของกำลังใจเรื่องราวของวิธีการยังมีโปรเจกต์ดีๆ โครงการดีๆ ให้กับคุณๆทุกคนด้วยค่ะ